สวัสดีครับทุกคนสวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้านะครับคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปนะครับกินอาหารนะครับที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยของเราตอนนี้นะครับจะบอกว่าเดี๋ยววันนี้เอื้อจะพาทุกคนไปเจอเพื่อนๆมาสเตอร์เชฟของเอื้อเองนะครับก็คือเป็นกลุ่มของเอื้อเลยนะครับในมาสเตอร์เชฟนะครับไปดูกันว่าเราเนี่ยจะไปหาใครแล้วก็จะมีใครมาบ้างวันนี้คิดถึงเพื่อนๆมากนะครับอยากเจอเพื่อนๆก็เลยจะนัดเจอกันสักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะไปหาเพื่อนๆกันอ่ะแน่ๆแหละจะต้องมีซีตรองเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกันนะครับไปกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็ถึงร้านของคุณซีตองแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้คุณซีตองเขาอยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้ดูบรรยากาศนี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ร้านของคุณซีตรองเขานะครับนี่ คุณซีตรองคะคุณมีเวลาอีก3 นาทีค่ะ <laughs> อันนี้เจอคุณซีตรองนะครับโอ้โห อันนี้น้ำพริกกะปินะครับ <laughs> ไม่มีใครมาเลยงงมากอันนี้ทำอาหารอะไร
นี่ซ้อมแข่ง final ครับ
ซ้อมแข่ง final ผู้คนลุกมากคนแบบคนเขาอยู่ final อะเนาะ <laughs> แล้วคนที่ไม่อยู่เขาก็มองตาเป็นปริบๆนะครับอันนี้ก็ จะเป็นลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นปลา
เราเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน
เป็นตัวแทนของกลุ่มนะครับโอ้โหเหงื่อแตกหมดคิดว่าจะทันไหม
เป็นตัวแทน ก็ลุ้น
ทันอยู่แล้วระดับคุณเดี๋ยวมารอดูกันว่าวันนี้เมนูของซีตรองเนี่ยเขาจะเสิร์ฟอะไร นะครับทุกคน เดี๋ยวรอคนอื่นมาเดี๋ยวพักพวกของเรามาอีกอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของร้านคุณเขานะครับอันนี้เขาทำไว้นะทำไว้แบบ คุณซีตรองเขาเป็นคนรวยอะนะเขาก็ทำแบบไว้แบบให้เพื่อนมากินคงกินข้าวกันอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนนี่ แล้วบรรยากาศดีมากเหมาะกับการที่เขาทำอาหารไทยนะครับเขาอาจจะแบบอนาคตอาจจะมีร้านอาหารไทยที่แบบอาหารไทยแท้ๆโบราณจริงๆให้ทุกคนมาชิมกันได้นะครับแต่ตอนนี้เอื้อได้ชิมกันก่อนทุกคนนะครับทุกคนนี่
มาสเตอร์เชฟเราก็
เมื่อกี้ใส่ผงชูรสเหรอครับ
ผงแป้ง
<laughs>
เริ่มใช้แล้วจ้า
ตอนนี้ทำกุ้งทอดแล้วนะครับ
กุ้ง
<laughs> จะหลุดอีกแล้วจะหลุดอีกแล้ว
เป็นคนดี
เป็นคนดีคุณเจ้าเป็นคนดีนะครับคนดีทุกอย่างนะครับ อันนี้ทำอะไรเอ่ยปลาทอดน้ำปลา
เอาปลาแดดเดียว เอามาแล่บาง fillet บาง
ฟิลเล่
ทอดให้มันกรอบๆเดี๋ยวจะทำเป็นของหวาน
เอาแหละเดี๋ยวรอชิมเลยถ้าไม่หวานเดี๋ยวเขาวีนเลยนะถ้างั้นอ่ะ
ได้
อันนี้มันคือของหวานนะครับทุกคนเดี๋ยวไปรอดูตอนคุณเขาแบบเสนอว่าเมนูนี้มันคืออะไรกันแน่อันนี้นะครับอันนี้ก็เพื่อนๆมาสเตอร์เชฟของเรานะครับมา
ใครเป็นเพื่อนพี่อะ
วิแรงนะแรงนะน้องเบลนะครับอันนี้คุณบอมนะครับอันนี้ก็แฟนคุณบอมนะครับแฟนน้อง วิแรงมาก
อันนี้เพื่อนสนิทนะ
อันนี้เพื่อนสนิทแกโอ้ไม่
เพื่อนสนิท
ร่างสองบอม
ร่างสอง
ทุกคนเริ่มแบบไม่มีแฟนกันแล้วเหรอตอนนี้ก็เราจะมาชิมอาหารของคุณซีตอนนะครับเป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่จะได้กินอาหารของคุณซีตอนวันนี้ครับ
ตื่นเต้นอยากเห็นหน้าตาของจานอาหารแล้วมันจะแบบอลังการขนาดไหน
แล้วเขาเครียดไปข้างในเครียดไปตอนนี้ <laughs> คุณซีตองเป็นไงครับคุณบอมวันนี้
ก็เขาน่าจะกดดันน่าดูเหมือนกันครับ เพราะว่าด้วยเวลาที่จำกัดและด้วยว่าการมาของแขกที่มาที่ร้านนะครับ
<laughs> วันนี้
ทำให้คุณซีตองรู้สึกกดดันเราต้องไปดูกันว่าคุณซีตองทำได้ตรงเวลา
ขนาดแค่เพื่อนยังกดดันขนาดนี้เราจะเชฟจะขนาดไหนเดี๋ยวเราไปแอบกันนะครับไปแอบดูคุณซีตองกันนะครับว่าตอนนี้คือมาตั้งแต่4
น่าดูครับ
โมงเย็นแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาจะทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่ได้กินเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปแอบดู ก็ยังไม่ได้กินนะครับทุกคนตอนนี้ นี่ คุณเหลือเวลาอีก <laughs> ยังไม่ทำไม่เสร็จเลยนะครับทุกคนตอนนี้ก็เอื้อมาแต่4 โมงเย็นนะครับตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ
เกินไป
เอื้อยังไม่ได้กินเลยนะครับทุกคนเรามาแอบดูนะครับแชมป์มาสเตอร์เชฟของเรานะครับ ตอนนี้นะครับกำลังซอยนะครับเขาถนัดซอยมากนะครับทุกคนตอนนี้เขาซอยใหญ่แล้วครับทุกคนเขาซอยใหญ่แล้วครับโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเราจะรอจาน appetizer ของเขานะครับทุกคนไม่กลัวแล้วครับคุณสิตองครับ มาแล้วจ้าตั้งแต่4 โมงเย็นมาแล้วโอ้โห
ซีตรองครับ
มีมาตั้งหลายคนกินแค่เนี้ย
เชฟป้อมเชฟเอียงเดี๋ยวกูเป็นหม่อมเอง
มาทุกเอามาก่อนครับมาก่อนอันนี้คือจานอะไรต้องพูดให้ฟังก่อนเอาดูหูดูอีดูทุกคนแบบ
เชฟป้อมมา
ดูดิดูดิ
อุ้ยมาเปิดไฟให้หน่อยดิ
ดูดิ
เปิดอะไรถ่ายอยู่
อันนี้เป็น amuse-bouche จานแรกนะครับ เสิร์ฟเป็นคำๆเนาะเลียนแบบของฝรั่ง ก็จะมีตัว จริงๆมีทั้งหมด 3 องค์ประกอบด้วยกันเนาะก็จะมีตัวกุ้งซ่อนกลิ่นนะครับ ซึ่งเป็นกุ้งเหมือน
อันไหนกุ้งซ่อนกลิ่นครับชี้ให้ดูหน่อย
นี่กุ้งซ่อนกลิ่น
อันนี้คือกุ้งซ่อนกลิ่น
แล้วก็จะมีผักกากองไส้ปู แล้วก็จะมีที่ซ่อนๆอยู่ตรงนี้คือ
ที่ดำๆเนี่ยนะ
ปลาลูกหมากมาก
ปลาลูกหมักมากอุยตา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 ย
อันนี้จะกินกับผลไม้กับชมพู่ผลไม้ในฤดูฝนเพราะว่าตอนแรกเป็นวสันตฤดู
อันนี้คือเรียกว่าวสันตฤดูนะครับนี่เขาจะเสิร์ฟเป็นคอร์สแบบ3ฤดูนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมกันทุกคนไหนก่อน
โอ้ได้
เอาแดกไว้คนเดียวก่อนมาเดี๋ยวแบ่งกันแดก
แบ่งกันสิ
กัดก่อน
ต้องกินอันนี้ก่อนอ่ะอันนี้
จะเหี่ยวหมดอยู่แล้ว
อ่ะแบ่งอ่ะ นี่
เดี๋ยว
เอา
ทาง
<laughs> หมดเลยอ่ะ
เอากลิ่นมาซ่อนกุ้งไป
ทำไมทำฟังอย่างนั้นล่ะคุณเอื้อ
นี่ อันนี้นะครับ วสันตฤดูอ่ะ
จะลงวันที่เธอชนะ
อยากกินด้วยอ่ะ นี่จะแบ่งยังไงอ่ะ
ตาเราให้ตากิน
ได้หรอ
กุ้งทอดกลิ่นเอื้อบอกว่าครั้งนี้เอื้อไปกินเป็นครั้งแรก
หมดแล้ว
รสชาติเปรี้ยวนำ
เขียนตอนกุ้งแล้ว
แล้วกินอะไรตามแล้วกินอะไรตามมีไหม
กินฝรั่งล้างปาก
คำท้ายมามีกลิ่นท้ายมา
กินฝรั่ง กินฝรั่ง
อร่อย
กินฝรั่งล้างปากครับ
เขากินด้วยบ้างใช่ที่
กินชมพู่แทน
ไม่ได้ชมพู่ต้องกินกับ
กินฝรั่งกลาง
อ่ะน้ำเปล่าไปก่อนเร็วกา
ผักกาด
อัน
กอง
กองไส้
นี้อร่อยอ่ะเอื้อแบ่งกันคนละครึ่ง
มีอีกไหม
อันนี้ก็คือผักกากอง
เหมือนกันสองอันใช่ไหม
ปากกากองนะคะ เผ็ดอะ
พังหมดแล้วปากกากองกู
ผักกากองอร่อยมาก
ใหญ่ไปอ่ะอร่อยเลย
เฮ้ยจริง
อืม
อร่อยมาก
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 มาก
แป้งโคตรดีเลยอ่ะ
ต่อไปกินตัวสุดท้ายเป็นตัวที่จะทำให้รู้สึกฝืดคอหน่อย
เฮ้ยอันนี้ดีปากกากองมีอีกปะ
อะไรอ่ะ
มาก
นี่เหรอ
ปลาลูกหมากอ่ะแบ่งกันอีบอมแบ่งกับกู
คนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
ปลาลูกหมากมาก
นี่ไงให้เขากินไม่เอาพี่บอมแบ่งกับพี่เอื้อไป
มึงก็แบ่งนู่นเลยกูแบ่ง
กินกับ
ไม่
นี่
ชมพู่กินกับชมพู่
กินกับชมพู่
มันใหญ่ไป
เอาชมพู่เข้าปากด้วยคราวนี้ต้องกินกับมะเฟืองครับที่เรา
นี่
request ไปมีมะเฟืองนะ
อันนี้เหรออันนี้ชมพู่ปะ
ใช่ใช่แต่เราไม่ได้เอามะเฟืองมา
นี่ก็ชมพู่
ผักให้เขา อร่อยจ้ะ
เอาพูดจริง
อร่อย
เราไม่อวย
ไม่เลย
อร่อยอร่อย
เนี่ย
อร่อยมาก
อร่อย
ถามอร่อยไหม
กินพร้อมกันต้องกินพร้อมกันต้องกินพร้อมกัน
จานนี้อร่อยมากกูชอบมากอันนี้คือเมน
เอาไว้ตัวนี้เอาไว้ตัวนี้แม่
แล้วรีบอะไรอ่ะไอ้บอมรีบอะไรอ่ะ
เอาไว้ตัวนี้ไว้ตัวนี้อันนั้นเอาไว้เขาเสิร์ฟอันนั้นไว้เขาเสิร์ฟ
อันนี้คือของแท้ไอ้นี่อร่อยมากอีดอกเนี่ย ผักกากองไส้ปูเนี่ย
อร่อยจริง
อร่อยมาก
แล้วจีบเก่งนะขนาดนั้นนะอย่าให้รู้ว่าไม่จีบเองนะนี่ซื้อมาปะเนี่ย
30 วิไม่เกิน
ใช่
10
มันมีความมันคิดมาหมดแล้วว่าอะไรกินกับอะไรต่อกับอะไร
อร่อย
มีความเมื่อกี้ทุก
อร่อย
นี่
คนกิน
ลืมมัน
ชมพู่ฉันหั่นชมพู่ฝานมาด้วยแต่
ก็เธอบอกว่าให้กินคู่กับฝรั่งไม่ให้หรอ
ชมพู่ที่เป็นแว่นๆน่ะมันถูกฝานลงมาด้วยซึ่งของจริงจะใส่ลิ้นจี่ลงไปด้วยมันจะมีความหวาน
มันก็จะมีความนัวเกิดขึ้นหอมลิ้นจี่ขึ้นมา นี่ ขอชิมนี่
อร่อยไม่กินเต็มๆมาอร่อยมึงต้องกินเต็มคำเลยต้องกินเต็มคำทีเดียวที่มีน้ำที่ชุบทำอยู่อ่ะมันจะเป็นอีก feel นึงลองดิ
นี่ยังไม่ได้โรยมะพร้าวนะมีมะพร้าวโรยหอมเจียว
เอื้อ
เบื่อจริง
ลองใหม่
ลองชิม เราจะทำตามเพื่อนที่เพื่อนบอกให้กินเต็มคำเราจะกินแบบเต็มคำจริงๆนะครับ
แล้วมึงลองใหม่
ยี่ดอกน้ำลายแตกเลย อยู่ดีก็น้ำลายแตกเฉย
อันนี้ถูกคำแรกถูกแล้วที่เป็นคำแรก
อันนี้ส่วนผสมมันมีอะไรบ้างครับ
มีกุ้งแม่น้ำย่าง
กุ้งแม่น้ำย่างมีพริกอ่ะที่เห็นแล้วก็
กุ้งแชบ๊วยเอาไปดองในมะนาว
อ่าฮะ
มีขิงปะหรือมันอยู่
มีขิงมีถั่วลิสงซอยมีพริก
มึงลองกินเต็มคำ
แต่ว่ามันขาดอันนี้นะหอมเจียวมันอร่อยมากเลยหอมเจียว
ใช่ไหม ใช่ไหมต้องกินเต็มคำ
อร่อยไหม
มึงต้องกินเต็มคำ
อร่อยเลย
อร่อยเลยต้องกินเต็มคำ
แล้วเรามาเสิร์ฟที่นี่เยอะกว่านี้
มันรับกันหมดเลยเว้ยถูกแล้วถูกแล้ว
พี่นี่ไงตามนี่
ถูกแล้ว
ต้องกินคู่กับนี้
ถูกแล้ว
อันนี้ต้องกินคู่กับนี้อร่อยมาก นี่
ถูกแล้วอันนี้ถูกแล้วมันต้องกินเต็มคำ เรียงถูกอันนี้เรียงถูกจริงอร่อยมาก
อร่อย แถม แล้วมาแล้ว
มีอะไรกันชา
เอาโถเอ้ยรอตั้งนานได้กินกาน้ำชาน้ำชานี้นะครับเราต้มประมาณ5 ชั่วโมงนะครับกว่าจะได้กินเพราะเราเมอะไรวะเรากิน appetizer ไปแล้วตอนนี้ลืมกลิ่นของ appetizer ไปแล้วนะครับตอนนี้
เชฟช่วยอธิบาย
โอ้โห
น้ำชานี่หน่อยค่ะมันคือน้ำชาอะไรคะ
มีน้ำชา
อันนี้ชาตะไคร้ใบเตย
ชาตะไคร้ใบเต
ชาตะไคร้ใบเตย
ย
สำรับหลักนะครับเป็นสำรับฤดูหนาวเพราะฉะนั้นเวลาฤดูหนาวเนี่ยเราจะมีความแบบเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นหวัดบ้างละอากาศเย็นบ้างละเพราะฉะนั้นสำหรับนี้จะเริ่มต้นด้วย citrus ก็คือความแบบ fresh fresh ของแบบตะไคร้บ้างส้มบ้างมะนาวบ้างเราเลยเอาเป็นตัวตะไคร้บ้างผิวส้มซ่ามาทำเป็นชาเพื่อเปิดต่อมรับรสแล้วก็เป็นการแบบเที่ยวนะแก้ไข้หัวลม
ขนลุกขนลุก เอ้ยเฮีย สุดยอดใครจะทำได้คอนเซปต์ในขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ
Cheers
Cheers Cheers อันดับแรกเนี่ยก่อนที่เราจะกินอะไรนะต้อง
เป่า
ดมกลิ่นก่อนเพราะว่าพวกชาพวกนี้ต้องได้กลิ่นที่หอม
ดูดมอมกลืน
ดูดก็ได้อะ
ดูดิ
<laughs> กลิ่นของมันคือจะได้กลิ่นตะไคร้ขึ้นมา
ตะไคร้ก่อนเลย
ไคร้ก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็ใบเตยมีไหม
นี่
เขาก็ present อยู่
เอาเหรอโอเค
นี่ผิวส้มซ่ามีผิวส้มซ่าด้วย
โอเค ผิวซ้ำซ่ายังไม่ได้กลิ่นเดี๋ยวลองชิมดู
กินเดียวกับตะไคร้
<laughs> โอเคเหมือนกันนะครับกลิ่นซ้ำซ่ากับตะไคร้
เอาจริงว่าอยากกินนะแต่มันร้อนมากเลย
กินได้ไม่ร้อนไม่ร้อนขนาดนั้น
เกลียดที่ว่า
<laughs> มันก็คือน้ำตะไคร้ที่หอม
ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าตอนนี้เป็นหน้าหนาวอยู่ใช่ป่ะกินเข้าไปเรามันจะได้ feel แบบอบอุ่นอ่ะ
ใช่
รู้สึกไหม
มันจะเวลาเรากินอะไรเย็นตอนเย็นๆแล้วมันจะกินอะไรอุ่นๆมันปะทะแล้วมันจะมีความรู้สึกสดชื่น
อืม เออรู้สึกสบาย
แล้วเมื่อกี้เนี้ย ครั้งแรกที่เรากินไปมันเป็นเหมือนเป็น appetizer ใช่ไหมพ่อกินเสร็จปุ๊บอะเขาก็จะเอาอันนี้ด้วยล้างปากให้เรา
ใช แต่วิชาถ้าตอนนั้นเป็นหน้าฝนมันค่อนข้างอากาศชื้นหนาวเออนิดนึง
ใช่ เริ่มแล้วฝนมาปุ๊บ
เริ่มแล้ว
จะหนาว
แล้วข้าวเมื่อไหร่จะมากับข้าวเย็นหมดแล้วอะ
มันดีนะมันดีมันไม่ได้มีความรสชาติที่หวานนำไม่ได้มีความเป็นรสชาติที่มีรสชาติมันคือการที่เขาคิดมาแล้วว่า1 2 3 4 5อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า
ใช่
main course จะเป็นยังไง
เมนคอร์สจะอลังการขนาดไหน
ตอนนี้เดี๋ยวเป่าก่อน
ดูดีๆว่ะ
อ่ะตามมาได้ติดนะครับ
เอ้า
เอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสิร์ฟมาแบบ
มากอันนี้ธรรมดามัน
ข้าวกับแตงโมเนี่ยนะ
ใช่คนไทยสมัยก่อนเขากินแบบนี้กันไม่ใช่เหรอ
แล้วอุ้ย
อุ้ยตายแล้ว
ตาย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 พระอบ เปิดหม้อไม่มีข้าวสุกอ่ะมา
อธิบาย
ใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมากแต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ Dewy Glow เวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็กเพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็กสารบำรุงมาจากดอกไม้6ชนิดที่สำคัญไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใส่1ระดับ1หลอด219 บาท SPF 50 PA บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลาและที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า
สำรับนี้นะครับเราเริ่มด้วยการจิบชาไปแล้วนะชาที่เป็นชาตะไคร้เพื่อให้เกิดแบบความแบบสดชื่น แล้วก็แก้ไข้แก้หวัดในลดน้ำมูกเนาะเวลาคนไทยสมัยก่อนกินข้าวเนี่ยเขาชอบกินกับอะไรถ้าใครแบบอยู่กับคนแก่มาก่อนเนี่ยต้องรู้เลยว่าเขาต้องกินกับชอบกินข้าวสวยกับแตงโมแล้วก็แตงโมมันเข้ากันมาก และที่สำคัญคือคนโบราณชอบกินนี่พริกกับเกลือ
อ๋อมาแล้วพริกกับเกลือ
พริกกับเกลือพริกกับเกลือในที่นี้คืออะไร เอามะพร้าวเนี่ยไป พริกแบบนี้ไม่ใช่มีพริกเพราะฉะนั้นในพริกกับเกลือจะไม่มีพริกเขาไปพริกกับเกลือพลิกไปพลิกมา
กับเกลืออ๋อ
ไม่ใช่แบบบางคนอาจจะรู้จักแบบเป็นเหมือนพริกเกลือคือกินกับพวกมะม่วงไม่ใช่นะครับ อันนี้คือพริกกะเกลือพริกกลับ
พริกกลับเกลือ
กับ เกลือ แล้วตัวจานหลักนะครับก็จะเป็น ปกติจะเป็นหมูผัดส้มเสี้ยว ซึ่งเป็นอาหารที่ พระองค์เจ้าพระปิตุจฉา
เอาแล้ว
สมเด็จพระปิตุจฉาเจ้าสุขุมารมาราศีเขาแบบเสด็จทางชลมารคกับรัชกาลที่5เนาะไปทางนครสวรรค์วัดส้มเสี้ยวพอผ่านวัดส้มเสี้ยวเนี่ยเขาก็ได้กลิ่นผัด หมูกับใบโหระพาซึ่งมันหอมมากเขาก็เลยให้ เรียกว่าอะไรนะข้าราชการในวังเนี่ยไปขอสูตรจากชาวบ้านมาว่ามันคือผัดอะไร แล้วก็เลยพระราชทานชื่อว่าหมูผัดส้มเสี้ยวตามชื่อวัด คุณจะถามว่าแล้วส้มเสี้ยวคืออะไรมันคือเนื้อผัดใบโหระพา เหลือง มีการใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่เครื่องเทศต่างๆ มันจะได้มีความแบบหอมที่เราทำมันสไตล์สเต็กเพราะว่าเราบอกแล้ว สำรับหลักของเราเนี่ยเป็นสำรับรัตนโกสินทร์ตอนกลางเราจะเป็นรัชกาลที่5เนาะ
ฝรั่งเข้ามา
มันจะมีฝรั่ง
เราจะเสิร์ฟแบบเป็นสเต็กเพราะเรารับวัฒนธรรมเข้ามาแล้วก็มีซอสเป็นซอสส้มเสี้ยวเนาะ หมูผัดส้มเสี้ยว แล้วก็มีเมื่อกี้ส้มเสี้ยวหรือส้มซ่าชอบพูดผิดอยู่เลยส้มเสี้ยว แล้วก็จะมีหมูผัดคุณท้าววรจันทร์
คุณเท้าเจ้าขา
ปกติหมูผัดคุณท้าววรจันทร์เนี่ยเขาจะกินคู่กับอะไรรู้ไหมกินคู่กับขนมจีนแกงไก่ เป็นอาหารทรงโปรดเช่นกัน เคยมีการบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยบอกว่า ถ้าใครทำหมูผัด ได้อร่อยเท่าคุณท้าววรจันทร์จะมอบทองให้เท่ากับลูกฟัก ก็จะมีคุณท้าววรจันทร์เขาทำได้คนเดียวแบบนี้ก็จะเป็นหมูผัดกับหอมธรรมดาเลยผัดกับน้ำตาลปี๊บเนี่ยแหละน้ำตาลมะพร้าวให้มันแบบเข้ากันทีนี้เราเปลี่ยนใหม่ในเมื่อเราเสิร์ฟแบบสเต็กตัวนี้เราเสิร์ฟแบบเหมือนเป็นชิ้นๆเหมือนสเต็กเหมือนกันปกติมันจะเป็นชิ้นเล็กๆเราเอาหมูสามชั้นเนี่ยไปตุ๋นก่อนตุ๋นในหม้อแรงดันให้มันเปื่อยแล้วก็ค่อยมาผัดกับน้ำตาลให้เป็น caramelize แล้วก็เอาหอมเจียวมาโรยตัวนี้เป็นน้ำพริกนครบาล น้ำพริกนครบาลก็คือน้ำพริกกะปินี่แหละแต่เขาจะใส่อย่างอื่นเข้าไปอีกมันจะเป็นมะอึกเอยละกำเอยมะดันเอยเข้าไปให้มันได้ความเปรี้ยว
โอ้ยเราได้กลิ่นน้ำพริกกะปิขึ้นมาแบบเลิศเวอร์
ทีนี้ความเปรี้ยวของมันเนี่ยมันจะมีหลายมิติมันจะเปรี้ยวมะนาวเปรี้ยวมะดันเปรี้ยวมะอึกเปรี้ยวนิดๆแล้วก็เปรี้ยวอมหวานจากละกำหรือสละพอกินเข้ามาได้แบบความเปรี้ยวที่มันหลายมิติ
อ่ะนะเราจะให้กินได้เลยใช่ไหมกินอันนี้เราจะลองชิมกันนะครับอันดับแรกต้องเรียงจากอะไรกินจากเริ่มจากจานอะไรก่อนกินข้าวกับแตงโมแล้วก็เอาอันนี้โรยใช่ไหมเสร็จปุ๊บก็น่าจะเป็นกินพวกนี้รวมๆกันอ่ะมา
คนแล้วอะไรวะ
มากินเดี๋ยว
ลองชิม
เอาอันนี้
ข้าว
หรือเท่าไหร่คุณเอาช้อนมา2,000
ใส่ลงไป
แล้วก็กินแค่นี้แหละ
ใส่ไปข้าง
กินข้าวอย่าเอาอะไรไปใส่ข้าวแล้วก็จะตีให้จะตี
ไปขโมยช้อนมา
อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเห็นไหม
กินยังไงอ่ะ
ตักกับข้าวหั่นเป็นชิ้นแล้วก็เอาเข้าปากข้าวตามก็ได้
เอาแล้วเอาแล้วโดนแล้วโดนคุณครูดุนะโดนป๊าป๊าด่านะ
มือสั่นเลยป่ะ
ก็เมื่อกี้กูช่วยเขาทำกูเหมือนกูมาเรียนน่ะ
แล้วก็อันนี้เข้าปากเหรอเอาอันนี้ก่อน
อืม
เอา
บอ
เอาข้าวตามมาข้าวตาม
เอาข้าวเอาโรยกับข้าวไง
แล้วเนี่ย
ตักข้าวไปก็ได้
ตักข้าวไป
กินอะไรก็กินไปเถอะเออกินไปเถอะ
อู้เก่งมากเลยเหรอเนี่ย
เหมือนกูทำอะไรไม่เป็นอ่ะ
มากินนะ
กินเอาโรยข้าวไปสิเอา
เขาไม่ให้โรยอ่ะ
อย่าเพิ่งโรยมันไม่ได้กินด้วยกันนะมันคือกินแยกกันนะ
เอาเหรอ เอาเหรอ
อ๋อกินแยกเหรอ
ไม่ได้มีใครบอกให้เอา
นี่คือการกินข้าวกับแตงโมครั้งแรกเลยใช่ปะ
เหมือนกันไม่เคยกินเลย
มันเข้าความจริงแล้วเสน่ห์ของอาหารไทยเนี่ยมันคือ
อืม
การกินแบบนี้กินแบบที่มันมีแบบ texture อะไร texture ไปพร้อมๆกัน
อ่า
ข้าวหุงได้ดีมาก
อุ๊ยหอมมากเลยอ่ะ
ข้าวเซเว่นนะ
ก็ผมไม่ซื้อ
โฟกัสเลย อันนี้ดีมาก
ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่กินเลย
ขอไปเอาจานก่อนนะครับทุกคน นี่ไปเอาจานก่อน
มึงเลือกมาเพื่อบูลลี่ตัวเองอ่ะ
อะไร
กินได้ตาม
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้านี่
เออ
อันนี้ตักลงไปโรยลงไป
แล้วข้าวกับแตงโม
ตักอันนั้นแตงโมให้หน่อยไม่เข้ากับแตงโมเหรอ
ไม่ข้าวกับแตงโมละ
เดี๋ยวกินแตงโมตามทีหลัง
ก็นี้ไงตักมา ครู
ก็กินตามสะดวกความจริง การทำพริกกับเกลือเนี่ยหลักการคือต้องตำให้มะพร้าวมันแตก
อันนี้อร่อยพริกกับเกลืออร่อยจังอ่ะ
อร่อยมาก
หอมเลย
เป็นการกินข้าวกับแตงโมครั้งแรก
ตั้งทำเนี่ย
ต่อไป
มากินได้เลย
นี่เหมืองพวงมาลัยไหนมาลัย โอ้แต่อันนี้อร่อยจังเลยอ่ะทุกคน
อันเนี้ย
อีพริกกับเกลือเนี่ย
เดี๋ยวแต่อร่อย
หนูไม่
มันเหมือนกินหมูหยองอ่ะ
อันนี้คือแก้ม แต่หอมมาก
แต่มันหอมเหมือนหมูหยองแต่จริงๆในนั้นมันไม่มีหมูหยองเลยอ่ะ
ไม่มีหมูหยองใช่
โอ้โห
ครึ่งชิ้นพอครึ่งชิ้นพออย่ากินเยอะ
พี่ว่า
ถึงว่าทำไมเขาชอบกินกันโบราณอร่อยมาก
ไม่ยุ่ย
อันนี้หมูผัดส้มเสี้ยว
อันนี้กินกับอันนี้ได้ใช่ไหมน้ำพริก
ได้
เนื้อ
เนื้อผัดส้มเสี้ยว
แก้มเออ
นุ่มมาก
นุ่มมาก
เนื้อนุ่มมาก
อันนี้ไปต่ออันนี้ได้ยัง
กินเลยกินอะไรก็กินผักที่หั่นมาตั้งๆเนี่ยคืออยากทำให้มันเป็นปกติเราจะทำให้มันเป็นลูกช้อนเห็นไหมว่ามันจะควักน้ำพริกขึ้นมากินได้เลย
เดี๋ยวลองกินอัน
กินน้ำพริกก่อน
นี้หมูผัดคุณท้าววรจันทร์
คืออร่อยทุกอย่างแหละแต่มันกลายเป็นทุกอย่างมีรสชาติหวานแล้วแหละเกินนะ
เราต้องกินน้ำพริกกะปิ
มันจะกินเลย
ไม่ใช
ตาม่ ใช่ไหม
อีกนอน
ใช่ใช่ไม่ใช่พริกกะปิน้ำพริกนครบาล
น้ำพริกโอเคโอเค อุ้ยน้ำพริกกะปิอร่อยมาก
คือถามว่าอร่อยทุกอย่างไหม
น้ำพริกกะปิอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
น้ำพริกไม่ใช่น้ำพริกนคร
น้ำพริกนครบาลน้ำพริกนครบาล
น้ำพริกนครบาล แต่ตอนนี้เป็นพื้นที่ภูธรนะพี่นี่พื้นที่ภูธรนะ
เราชื่อสำหรับซ่อนกลเพราะอะไรรู้ไหม ก็ถ่ายมาใช่ไหม ทำมาเปรี้ยวแล้วบอกแล้วว่าเดี๋ยวมันจะเข้ากันเอง
เฮียดูดิดูดิ
อร่อย
นี่ขอได้
ดูดิ เอาเร็วเลย
ไม่เถียงเลย มาชิมยังอันเนี้ย
แต่ว่าช้อนอมไปเลยแบบนี้อยู่กิน
หมูผัดคุณท้าวราจันเนี่ย
งั้นให้อมใครเขาสอน
พี่ก็อมช้อนไปสิ
ไม่เอา
ดีมากหนูนิ่มมาก
มันมีตักมาหลายอย่าง
นิ่มมาก ชาตะไคร้ที่คุณกินเมื่อกี้
อ่า
ถือไว้นะ มีน้ำพริกนครบาลหรือน้ำพริกกะปิ เราตักลงมาสัก2 ช้อน
ในนี้เหรอคะ
อันนี้คือซ่อนกลแล้วนะซ่อนกลแล้วเขามีลูกเล่น
ด้วยนะ
โอเคเราไม่เป็นไรครับ
สัก2 ช้อน
โอเคอย่างนี้จะเข้าใจคำที่ผมว่าละ เข้าใจละเข้าใจละ
เราเติมด้วยชาตะไคร้เมื่อกี้นี้
อ๋อ สำหรับซ่อนโกนเป็นแกง
แกงรันจวน
ลันจวนเป็นยังไงล่ะ
แกงรันจวนเมื่อก่อนเนี้ยคือการเอาของเหลือพวกผัดเนื้อพวกน้ำพริกกะปิที่เหลือในวังเวลาเขาทำเนี่ยแล้วก็มาหม่อมหลวงเนื่องนินรัตน์บางคนก็บอกเป็นของหม่อมเหลืองแย้มเป็นของหม่อมเจ้าแย้มเยื้อง แล้วแต่ว่าคือมันคือการเอาของเหลือมาทำรวมกัน
มันก็ได้ชอบการที่แบบ
โอเคอันนี้จบแล้ว
สุดท้ายแล้วมันได้เป็นอีกหนึ่งอย่าง
รสชาติ
โอเคแล้ว
ทุกคน
จบแล้วคือตอนแรกที่แย้งหน่อยก็คือมันหวานไล่มายังมีหวานปลายแล้วก็มาเจอหวาน มีอันนี้ที่อย่างเดียวที่มันฉีกออกไปแต่พออันนี้มาจบโอเคไม่เถียง
เห็นไหมล่ะไปเถียงอะไรกับคุณเขาอ่ะบอม
กูโดนอีก ทีเมื่อกี้ตอนมึงติเขามึงไม่โดนอ่ะ
กูไม่ได้อัดคลิปอ่ะ อันนี้คือแกงรันจวน
อันนี้โคตรว้าวอ่ะ
อันนี้ไม่เถียงละอร่อย ไม่เถียงเลย
มันได้กรรมการออกเลยใช่ไหม
ใช่เหรอจะว้าวนะ
จริงเลยอ่ะ
จริงไม่เดี๋ยวถือซองมานะ
ทุกคน
มาตั้งแต่สมัยคุณแม่ฉัน
พอองค์รวมทุกอย่างมันดีมาก
ตั้งแต่ฉันเกิดมาฉันยังไม่เคยเห็นอะไรคำนี้ต้องมา
เพราะมันมีอันนั้นด้วยเนี่ยพริกส้มอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ที่มึงตำไหมอ่ะ
แต่ชอบอันเนี้ย ตั้งแต่เล็กแต่หยิบตั้งแต่อยู่ข้างในแล้วเมื่อกี้นะ
ยังไงก็ได้แชมป์ อร่อยมากทุกคนมันมีการคิดวิเคราะห์แล้วมันมีการเล่นสนุกในการกินอาหารด้วยเข้าใจไหมมันมีความสนุกมันไม่ได้แค่กินอร่อยอร่อยอร่อยเขามีความคิดหมดเลย
ใช่
แต่มันมีความคิดอยู่
แล้วพอราดน้ำตะไคร้ไปกินแบบ
ต่อไปนะครับก็ main course ของเราเสร็จไปเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเป็นของหวานนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันรอมาติกันว่าจะเป็นยังไงติเชฟซีตรองกันเพราะเราเป็นคนที่เก่งมาก
ไม่ได้เก่งหรอกแต่ช่วยกัน
มันต้องเอาให้ดีที่สุดอ่ะเข้าใจไหม
คือผู้ใหญ่บ้าน
แต่สุดท้ายแล้วจานเนี้ยเขามั่นใจในการเสิร์ฟของเขามาแล้ว มาแล้ว summer นะครับ
ทีมหันตะฤดู
ทีมหันตะฤดู
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหมาะ กับฤดูร้อนสุดก็คือ
ข้าวแช่
ข้าวแช่นี่คือไอศครีมข้าวแช่แปลงกาย
แปลงกายเป็นอะไรเอ่ย
เป็นไอศครีมตัวที่เราจะที่เป็นปลาช่อนแดดเดียวเนี่ยเรามาทำเป็นปลาช่อน crispy คาราเมล มีไอศครีมที่เป็นไอศครีมข้าวหอมนิล กับน้ำลอยดอกมะลิ มีตัว sponge ที่เป็น sponge พริกหยวกอัญชันแล้วก็มีแยมพริกหยวกเชื่อมอยู่ด้านบน แล้วก็ยังมีตัว ข้าวแช่จะขาดอะไรไม่ได้เลยกระชายเพราะนั้นกระชายเราทำ
อ๋อนี่เจลกระชาย
เป็นเจลกระชายน้ำผึ้งมะนาว
แล้วกินด้วยความแบบมีผลไม้กินแกมเปรี้ยวๆให้มีความตัดรส
ปกติเราใช้เป็นมะม่วงวันนี้เราเป็นเบอร์รี่หลากชนิด แต่วันนี้มีเบอร์รี่เดียว
เอาละ อันนี้น่าสนใจมากนะครับทุกคนคือแบบเราไม่เคยเห็นแบบข้าวแช่ที่จัดมาในรูปแบบนี้เลย
เดี๋ยวช่วยกันเก็บ
เอานี้เรื่องก่อน
ตั้งแต่เกิดมานี่ไม่เคยเห็นเลยนี่มี crumble กะปิด้วยนะครับ
ร้อนไหมจาน
ข้างใต้มี
ทุกคน
crumble ลูกกะปิ
อันนี้คืออะไรคะ
มะพร้าวคั่วแล้วก็หอมเจียว
แต่ว่าปกติแล้วหนูไม่เคยกินข้าวแช่เลย
โอ้โหอีโดใช่เคยกินครั้งเดียว
ขอชิมเจลก่อนนะ
กูเคยครั้งเดียวเหมือนกัน
รีบกินเดี๋ยวจะละลายสักที crumble ก็ต้องกินมันมีทั้งหมด3 crumble นะ crumble ไม่ธรรมดา
แล้วตอนที่กรรมการไม่รีบกินจะให้พูดอย่างนี้ไหม
ต้องรีบกิน รีบกินนะครับ
รีบกินนิดนึงครับผม
เดี๋ยวละลายค่ะ
ในช้อน อร่อย
ตาเรานี่วางมันเบสไอ้เป็นหลักใช่ไหม
อร่อย
มัน
แล้วเราเพิ่มใส่
เป็นอาหารหวานที่ไม่เคยมีใครทำอ่ะหรือเปล่าแต่ไม่เคยเห็นน่ะ
อันเนี้ย เอาวันนี้ไว้ก่อนไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นน่ะ
เดี๋ยวตักไอติมให้ก่อน
พี่ตักให้หน่อย
พี่ว่าพอดี
ป๊าบ
พอดีถ้ารวมกินคำทุกคำอ่ะ
ตักให้หน่อยพี่
มีหอมเจียว
ทุกคำอ่ะพอดีแล้ว
ขอเบอร์รี่ด้วยนะ
มี crumble กะปิ
อันนี้อะไรสปอนเหรอสปอน
crumble เออสปอน
มีเจลกินเจลเยอะๆหน่อยเจลกระชายมันสดชื่น
แล้วก็ อร่อย แต่รสชาติอร่อยมาก
ใช่เจียวแครอร่อยมากหอมมาก
กินพริกหยวกเชื่อม
อันนี้คืออะไร ปลาหมึกแห้งเหรอ อะไรอ่ะ
crumble ลูกกะปิ
ไม่ใช่
อันนี้คืออะไรนะปลา
ปลา
ปลา
ช่อน
ช่อน
ช่อน crispy
ฉาบ แล้วอะไรอีกอ่ะพี่
เอาละโอ้โหตายกูอิ่มแล้วเนี่ยถ้างั้นนะ
อันนี้คืออะไรคะ
สปันพริกหยวก
วันนั้นไม่มีอ่ะ อันนี้ใช่ป่ะ
วันนั้นไม่มี
พอกินครบ
มา
พอดีแล้ว
วันนั้นพี่เบลมาหมดหนึ่งคำนี่คือข้าวแช่
อ่ะ
อย่างเรา
ทั้งสำรับ
นี่คือหนึ่งคำสำหรับชีวิตเอื้อครั้งแรกนะครับที่ได้กินอันนี้
เลยมึงรู้สึก
อร่อยไหมอ่ะ
กินดียัง กลิ่นคือแบบกระชายอะไรออกมา
เกือบเอาเข้าไม่หมด
ดีค่อยๆมาทีละอย่าง
มันว้าวมาก
มันค่อยมาทีละอย่างอร่อย
มันว้าวมากสุด
พี่ว่ามันพอดีแล้ว
เป็นไง
อันนี้ไม่สมควรหวานแล้ว
อร่อย
อร่อยเลย
อร่อยมาก
อร่อยเลยแต่ถ้ากินอย่างเดียวอ่ะจืด
เวอร์นะ เอ้า
แต่ถ้ากินรวมคือจบ
เชื่อไหมว่าจานนี้เป็นอะไรที่ขนลุกเวลากินไม่รู้อะ มันอาจจะแปลกด้วย
แต่ว่าพี่ตองวันนี้ไอติมอร่อยกว่านั้น
เฮ้ยอร่อยจริง
เราชอบอะไรรู้ไหมตอนที่เรากินเข้าไปอ่ะมัน
เทเป็นเปล่าเดี๋ยว
แล้วก็
ไม่
แล้วหลับตาในสูกิน
ได้ว้าวกับการกินแบบนี้แต่มันว้าวที่เธอเอาทุกอย่างข้าวแช่มัน
ให้มันขึ้นจมูก
ใช่
เป็นแบบนี้ได้
ใช่
แต่พอกินรวมๆอ่ะแล้วพอมากัดไปโดนอีเนี่ย
หอมมาก ใช่ มันพอดี
เฮ้ยมึงมันอร่อยอ่ะ
มันพอดีใช่
มันมีความหวานเปรี้ยวเค็มออกมาแบบเอ้า
แล้วซอสกระชายอ่ะคือสมบูรณ์แบบ
ขอลองชิมซอสกระชายนะ
คือสมบูรณ์แบบกินเปล่าๆเนี่ย
อร่อยมากซอกกระชายบอกเลย
มึงลองกินเป็นเปล่าๆหอมมากหอมมากแล้วหลับตาคือเอากลิ่นขึ้นจมูก
สดชื่นสุดๆใช่ คือข้าวแช่ เขาก็ซอยอร่อยมากเลย
ไม่ต้องหวานแล้ว
หอมไม่ต้องหวานแล้วสำหรับกูเพราะว่ามัน
ใช่นั้น
มันหอมข้าว
ไม่ต้องหวานแล้วพอดีแล้ว
อร่อยมาก
ความ
พอดีแล้ว
วันเนี้ย
หวานมันจะไปเจอกับอย่างอื่นเสร็จปุ๊บอร่อยอร่อยมากทุกคนองค์รวมนี้คือดีมากนะครับหลังจากหมดคอร์สของเชฟซีตรอง
เธอถ่ายให้หน่อย
ตอนนี้เรามากินนะครับของเขาเราก็ต้องเก็บล้างให้เขาด้วยนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ต้องมาเก็บล้างแล้วอันนี้ไม่เห็นได้กินเลยอ่ะ
เอาไส้
อ๋อเอาไส้ไส้ปู
ตายแล้ว
<laughs> เนี่ยนี่ปลานี่อร่อยมากอี เนี่ย
มันแข็งแล้วต้องลงมา
พูดจาไม่พอเลยอ่ะ
น่ารับประทานมากครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาร่ำเรียนกับคุณครูซีตองนะครับกับการปั้นช่อม่วงนะครับทุกคน
ไม่ใช่ช่อปากกากอง
สรุปปากกากองหรือช่อม่วง
ช่อปากกากอง
แต่ในฝีมือของเอื้อนะครับครั้งแรกในชีวิตวิสวยมากครูซีตองให้9เต็ม10นะครับ
9เต็ม100
9เต็ม10จ้า เรื่องของแม็ก นี่ก็ยังสวยกว่าอยู่ดีอ่ะ วันนี้ไม่ได้เพียงแค่การกินของอร่อยๆเราได้เรียนรู้สิ่งแบบการทำอาหารด้วยนะครับ
ว่าหนูอ่ะ
ใครอยากเรียนกับคุณครูซีตอง
ก็ทักมาได้ที่ IG คุณซีตองได้เลย
เราไม่สอน
เอ้า แล้วจะพูดทำไม
เพราะคุณครูซีตองที่หงุดหงิด
อย่า
ไม่จริง
เตือนเลยนะครับใครที่มาเรียนกับซีตองต้องเตรียมใจมาเลย
แล้วค่ะ
ดูชิบหาย
ดูไม่เท่าไหร่ถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องกลับบ้านค่ะ
ตอนนี้เราต้องล้างจานกันละจ้าหยุดก่อนจ้า
กำลังสนุกเลยพวกนี้ สวยดี
ก็ดีมาก
หนูก็สวยนะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณซีตรองมากๆนะครับสำหรับอาหารมื้อสำคัญมื้อเด็ดของเราวันนี้นะครับ
ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยที
ขอเขาเรียกว่าช่วยติช่วยด่าช่วยว่าช่วยสั่งสอนนะครับทุกคนก็ขอให้คุณซีตรองเนี่ยประสบความสำเร็จในการเป็นมาสเตอร์เชฟครั้งนี้นะครับทำความฝันของพวกเราด้วยนะครับเพราะว่ากลุ่มเรามีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่เข้าไปในรอบแชมป์นะครับต่อไปจะเจอเอื้อในรอบ champ of the champ ครับ เจอกันครับผม